หายด้วยนะมันจะเออมันจะงอก
มันก็ขึ้นอีก
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ได้สวดมนต์บ้างหรือเปล่าคะ อย่าขาดนะคะ เจ๊ไม่อยากให้ทุกคนขาดการปฏิบัติ ถ้าคนเราทำอยู่สม่ำเสมอ เหมือนเราเรียนหนังสืออะค่ะ การทำบุญเปรียบเสมือนการเรียนหนังสือ ถ้าเราวันนี้เราเรียนปหนึ่ง เราได้พื้นฐานดี เราเลื่อนชั้น เราก็ขยับไป แต่ถ้าวันนี้เราไม่เริ่มต้นที่จะเรียน เราจะไม่ได้เลยค่ะ ปหนึ่งก็ไม่ได้ ปสอง ปสามก็ไม่ไม่ผ่าน เพราะว่าปหนึ่งยังมายังผ่านไม่ได้เลย ถูกไหมคะ การปฏิบัติ การทำบุญเหมือนการเรียนหนังสืออะค่ะ ถ้าเราถึงชั้นที่สูง บารมีเราก็มาก อานิสงส์เราก็เยอะ เราก็สามารถแผ่ให้ทุกคนได้ ถ้าตัวเรายังไม่มีเราจะไปทำให้ใครได้ เพราะในเมื่อเรายังตัวเราเองไม่มีทุนของเราเลยนะคะ สวดมนต์ทุกวัน ไม่มีโอกาสไปใส่บาตรก็จบสตังค์ลืมพระคาถาหลวงปู่ปานหรือเปล่าคะ พระคาถาหลวงปู่ปานได้สวดทุกวันไหม บางคนก็ทำบ้างไม่ทำบ้าง แต่เจ้อยากให้ระลึกนึกถึงและทำทุกวันนะคะ เรามีโอกาสเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าการทำบุญการสวดพระคาถาหลวงปู่ปานเป็นคาถาเรียก เพราะฉะนั้นเราต้องเรียกทุกวันค่ะ เรากินทุกวันเราก็เรียกทุกวันนะคะ จบสตังค์ใส่กระป๋องไว้ค่ะ มีเท่าไหร่ก็ มีโอกาสเมื่อไหร่เราก็เอาเอาไปทำบุญนะคะ มากน้อยไม่เป็นไรค่ะ วันละสิบบาทยี่สิบบาท จบสตังค์ก็หยอดกระปุกไปว่าพระคาถาหลวงปู่ปานลงไป เคสของพระคาถาหลวงปู่ปานคือการใส่บาตร เจ๊บอกให้ การใส่บาตรหลวงปู่หลวงปู่ปานให้ให้ทำแบบนี้ก็คือเหมือนลดการตระหนี่ในตัวเอง สละทรัพย์ของเราที่มีอยู่ อย่างเงี้ยทุกวันทุกวันเหมือนเป็นการสะสมบุญด้วย สละทรัพย์ในการตระหนี่ของตัวเองด้วย แล้วก็มีโอกาสไปทำบุญเมื่อไหร่เราก็ค่อยเอาไป แต่ถ้าเราไม่มีโอกาสไปใส่บาตรทุกวันนะคะ เราก็เอารุ่นนี้ไป เอาทำแบบนี้ค่ะทำได้ตลอดเวลา อย่าลืมสวดมนต์นะคะ อย่าลืมสวดพระคาถาหลวงพ่อปานทุกวันค่ะ พระคาถาเรียกทรัพย์ ท่องทุกวันเจ๊ขับรถถ้าเกิดสมมติว่าเจ๊ไม่มีทำธุระอะไรหรือว่าห่วงอะไร หรือกำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ เจ๊ก็จะใช้บริกรรมพระคาถาหลวงปู่ปาน เจ๊ก็ขับรถไป เจ๊ก็ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธมะหุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมเจ๊ก็ท่องของเจ๊ไปเรื่อยๆพุทธมะหุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมค่ะสามารถท่องได้เรื่อยๆอย่าได้ขาดนะคะคุณสามารถทำพระคาถาเป็นพระคาถาหลวงปู่ปานเป็นคาถาเรียกเรียกได้จริงๆนะคะเจ๊เนี่ยอยู่ร้านเนี่ยเจ๊ทำมาหลายรอบ ทำมาหลายครั้งแล้วค่ะ บางครั้งเงียบมากคาถาหลวงปู่ปานหลวงปู่ช่วยลูกด้วยว่าพระคาถานี้นึกหน้าหลวงนึกหน้าหลวงปู่ไว้ได้ค่ะ แล้วก็ท่องไปเรื่อยๆท่อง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 มันเหมือนเป็นการบริกรรมเป็นเหมือนคนเราเรียกเหมือนเรียกเงินเข้ามาเงินเข้ามาเงินเข้ามาอย่างเงี้ยแต่ไปใช้คาถาของหลวงปู่ปานเปรียบเสมือนเหมือนกันค่ะ คุณเอาไปทำคุณก็ใช้แล้วได้ผล เจ๊ใช้ได้ผลมาก่อนเจ๊ถึงอยากจะบอกทุกคนว่ามันใช้ได้ผลจริงๆไม่งั้นเจ๊ไม่เคยคิดว่าเจ๊จะมีวันนี้ได้เพราะคาถาหลวงพ่อปาน เป็นคาถาเรียกเรามีโอกาสเมื่อไหร่เราก็ไปไปกราบหลวงปู่ปานที่วัดนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมสวดทุกวันทำทุกวันทำเป็นกิจวัตร ต้องทวนอารมณ์ค่ะ ต้องทวนอารมณ์ทุกอย่าง ตั้งใจเอาไว้เยอะๆว่าจะ ตั้งใจสวดมนต์ให้คาถาหลวงปู่ปานเอามาใช้ เราจะเราจะทำบุญทุกวันใส่บาตรทุกวันอย่างเงี้ย นะคะ คลิปนี้ ได้ประโยชน์กับท่านใดกดไลค์กดแชร์ให้เจ้ด้วยเป็นกำลังใจเจ้ด้วยนะคะ ไว้มีโอกาสคราวหน้าจะมาแนะนำคลิปดีๆให้อีกนะคะสวัสดีค่ะ